สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ สำหรับช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาให้ได้ติดตามกันในหลาย ๆ คู่ โดยหลังจากผ่านเข้าสู่ครึ่งหลังของฤดูกาล เกมที่เหลือในมือต่างก็มีความสำคัญต่อทุก ๆ ทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์หรือทีมที่ต้องการคะแนนเพื่ออยู่รอดในเวทีลีกสูงสุดต่อไป ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คโปรแกรมการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนก่อนที่จะเริ่มเกมกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดกันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่มี 46 คะแนนจากการลงเล่น 19 นัด ตามมาด้วยอันดับ 2 อาร์เซนอลมี 40 คะแนน อันดับ 3 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 40 คะแนน อันดับ 4 เชลซีมี 36 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางนิวคาสเซิลที่มี 35 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ โดยที่ 3 อันดับที่ยังคงรั้งท้ายของตารางได้แก่อันดับ 18 อิปสวิชทาวน์ที่มี 16 คะแนน อันดับ 19 เลสเตอร์ซิตี้มี 14 คะแนน และอันดับ 20 เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่มีเพียง 6 คะแนนครับ และเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันกันบ้างครับ โดยเริ่มจากค่ำคืนของวันที่ 14 หรือเช้าตรู่ของวันที่ 15 มกราคม ซึ่งคู่แรกจะเป็นทางเชลซีจะเปิดบ้านพบกับ AFC บอร์นมัธและอีกคู่จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยทั้งสองทีมจะเริ่มลงแข่งขันกันในเวลาตี 2:30 น.ครับ มาที่คู่ต่อมาครับ ซึ่งจะเป็นการพบกันของเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับทางฟูแล่ม ส่วนอีกคู่จะลงเล่นเวลาตี 3ตรง ซึ่งจะเป็นทางนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านพบกับทางจ่าฝูงลิเวอร์พูลครับ มากันที่โปรแกรมของคืนวันที่ 15 หรือช่วงเช้าของวันที่ 16 มกราคมกันครับ ซึ่งก็จะมีลงแข่งขันกันอีก 4 คู่ โดยเริ่มที่เวลาตี 2:30 น.ซึ่งจะเป็นทางนิวคาสเซิลจะพบกับทางวูฟแฮมตัน และอีกคู่จะเป็นการพบกันของเอฟเวอร์ตันจะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าครับ มาที่คู่ต่อมาครับ ซึ่งจะเป็นการพบกันของเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซ ส่วนอีกหนึ่งคู่จะเริ่มลงเล่นเวลาตี 3ตรง โดยที่จะเป็นทางอาร์เซนอลจะพบกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ และมากันที่โปรแกรมของคืนวันที่ 16 หรือช่วงเช้าของวันที่ 17 มกราคมกันครับ ซึ่งวันนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีก 2 คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลาตี 2:30 น.ซึ่งจะเป็นอิปสวิชทาวน์จะพบกับทางไบรตัน ส่วนคู่สุดท้ายจะลงฟาดแข่งกันในเวลาตี 3ตรง ซึ่งจะเป็นการพบกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันครับ และทั้งหมดนี้คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่จะลงแข่งขันกันช่วงกลางสัปดาห์นี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ